นี่ เมื่อนี้กลับมากินทุเรียนค่ะ ทุเรียนจากสวนหอมมะลินะคะ เป็นสวนที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นี่ หวานมาก เนื้อแบบ อันนี้ เนื้อนี้นะคะ เป็นเนื้อเหมือนเนื้อไก่ฉีกเลย แล้วก็ เวลาเราจะกินเนื้อนี้นะคะ ก็คือรอให้ทุเรียนของเรานะคะ สุกมีกลิ่นหอม ก็คือ กลิ่นหอมแบบเตะจมูกเลยนะคะ แล้วก็จะได้เนื้อนี้ออกมานะคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่
อร่อยมากค่ะ ดูเม็ดนะคะ นี่เม็ดแทบแบบ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ